หนึ่ง ตุลาคม วันชาติจีน เส้นทางการพัฒนาที่น่าทึ่ง จากประเทศเกษตรกรรม สู่มหาอำนาจเศรษฐกิจโลก เจ็ดสิบห้า ปีที่ผันผ่าน สาธารณรัฐประชาชนจีน เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เมื่อเราย้อนดูจะเห็นได้ว่า ประชากรจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จาก หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่าควบคู่ไปกับการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด โดย จี ดี พี ของจีนเพิ่มขึ้นจาก ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พุ่งขึ้นเป็น สิบเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าเป็นการเติบโตที่เพิ่มขึ้นมากกว่า สามร้อย เท่า ในขณะที่รายได้ต่อหัวประชากรเองก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จาก เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดีดขึ้นไปเป็น เจ็ดพันยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อปีในปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่าเมื่อรายได้ต่อหัวประชากรเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นนี้ ก็สะท้อนถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวจีนด้วย อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนอย่างปฏิเสธไม่ได้ นั่นก็คือการค้าระหว่างประเทศ โดยสัดส่วนการส่งออกสินค้าและบริการต่อ จี ดี พี ของจีน เพิ่มขึ้นจาก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็น สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยดุลการค้าและบริการพลิกจากการขาดดุล เจ็ดล้านห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สู่การเกินดุลมหาศาลในปี สองพันยี่สิบสาม ที่มูลค่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อพิจารณาการค้าโลกของจีนต่อ จี ดี พี พบว่าเพิ่มขึ้นอย่างมากจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ตัวเลข สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของจีนในเวทีการค้าโลก ในขณะที่ภาคการเกษตรของจีนก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากพื้นที่การเกษตรที่เพิ่มขึ้นจาก สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น ห้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม สะท้อนถึงการพัฒนาภาคเกษตรอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยพบว่าสาธารณรัฐประชาชนจีน มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้นจาก สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านตันต่อปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านตัน ในปี สองพันยี่สิบ และทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังการเติบโตที่น่าทึ่งของชาติมหาอำนาจโลก สาธารณรัฐประชาชนจีน ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ